ทุกคนคืออยู่ๆคลิปมันตัดจบเองแล้วมันก็แหลกมากด้วย โอ้น้ำเสียงน้ำดังมากเลยบางทีเคยมีปัญหาแบบหลายๆอย่างเหมือนกันนะว่าทำงานเสร็จแล้วอย่างเงี้ยงานมันออกมาไม่ดีหรือมันเสียเนาะ
ยังไม่ตรงกับภาพ
มันเฟลเหมือนกันนะเฟลมาก
ใช่รู้สึกความรู้สึกดาวลงไปนึกว่าตั้งนานอ่ะ <laughs> อ่านตั้งนานแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้อ่ะ
ดาวอะไรอะดาวเสาร์หรือว่าดาวอังคาร
ดาวพุธ เออเนี่ยมีคนมันปูมุกให้ไงเวลาทำสองคนนะจะได้ไม่เล่นเหงาๆคนเดียวไง
อ๋อ อืม อืม
ทำไมน้ำเปล่าต้องเรียกว่าน้ำเปล่า
ก็มันไม่มีอะไร
อืม
มามามา
โอเคเรามาอยู่กันในเกมแล้วนะ
ไอโคลาซอนหนึ่งไอตัวนี้มันตัวอะไรเนี่ย
อะไรวะแป๊บนึงคีล่าตัวนี้ก็ถือว่าคล้ายๆนารูโตะเลยมีแยกร่างด้วย
เชด มา
พยายามปูมุกด้วยนะครับผมจะได้ไปต่อ
มือลื่นปื้ดเลยอะ เหงื่อแตก เออจริงๆนะควรจะทำคลิปด้วยกันบ่อยนะน้ำไม่ค่อย
บินได้ไหมน่ะมีปีก
ไม่ค่อยได้ทำเลยแต่ช่วงนี้พี่ไม่มีงานแล้วด้วยหมายถึงงานที่มหาลัยนะ
แล้วก็ทำกันช่วงดึกๆนี่แหละ
อืมแต่น้ำนอนไวอะดิ
ถ้าน้ำมีโน้ตบุ๊กใหม่นะน้ำจะเล่น GTA ไว้แล้วเราก็จะมีกอล์ฟเล่นมาเล่นมีเทนมานะระวัง
ไม่กลัวช้างของจริงอยู่แล้ว
ไอ้สัตว์ช้างเวลสอง
อ๋อมาแล้วคิซี่มาแล้วเย้
ช้างเวลสองโคตรไวอ่ะ
แกมัวแต่ไปตีนกอะ
มันกดเรา
น้ำไปเอาป่ามันเอาป่ามันไปเอาป่ามันกัน
มันทำไมอ่ะ
เอาเถอะมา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 
มันก็มาเราก็ซวย
ยิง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 
มันเห็นแล้วเทนอ่ะ
ให้มันมาให้มันมา
จะได้ดักฆ่าแม่งเลยเนาะ
อืมเอาดิเอาดิเอาดิยิงเลยยิงยิงยิงเฮ้ยได้เนี่ยเอาได้เฉย
เอาบัฟแดงบัฟแดงต่อบัฟแดง
พี่มีฮิวอยู่
ไม่มา
ทันเหรอ
ทันทันทัน ทันทีมาแล้ว
ยิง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 ต่อไป ได้ปะ
ได้ได้ได้ต่อเลยบวกต่อเลย
หนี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 เอ้ยได้เหรอ
ได้ได้ได้
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้ยนะ ไอ้นะ
ไปเลยพี่ก๊อฟเกิดอะไรเร็วโอ้บัฟแดงไว้ของ
โอ้ มันเด้ โคตรเหี้ยเลย
โอ้ น่าจะออกว่ะ
แกนั่นแหละแกนั่นแหละบอก ชวนพี่บอก อุ้ยคลิปนี้ต้องสนุกแน่เลย
โอ
คลิปนี้ต้องสนุกหรือจะแพ้เนี่ย
้ ป้อม โอ้โหเอ้ยพี่ก๊อฟไม่มีเกิด สวย
โอ้ my god รอแป๊บรอแป๊บ
อ้าวเกิดไวจัง ไม่น่ารีบใช้เกิดเลย
ไม่ได้ใช้เกิดมันเกิดปกติ
มีเกิดเหรอ
ไม่มีไม่มีปกติปกติ
ไม่น่าใช้เกิดเลยว่ะน่าจะใช้ในยามฉุกเฉิน
โอ้เอ้ยตั้งใจตั้งใจว่ะ
เมื่อกี้ เราประมาทกันไป เพื่อนแม่งมาเป็นฝูงเลย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยตัวใหม่ นี่พี่ก๊อฟ ช่วย
ตายเลยช้างก็ออกไม่ได้
คีร่าช่วยคีร่าตีมังกรก่อน
เฮ้ยทีมเราโอเคอยู่นะเฮ้ย เอาตัวบาง
ก็มานี่ เอาเลยเหรอ
เอาเลยมากันเยอะขนาดนี้ไม่เอาทำไมอ่ะ เอาแท้งแม่งเลยก็ได้เนี่ยอ่ะอุ้ยมันไม่ตายวะ
เกือบไปแล้ว มานาหมดโคตรไวเลย
น้ำน้ำน้ำมาเร็วมาเร็วหลายตัวเลย
เอาอะไร
โอ้โหน้ำไม่ทันละ
ช้าไปวะ หายแล้วพี่ก๊อฟ
พี่ตาย
มาช้าไป
อู้ไอ้น้ำ
ถอยดิมึงก็ไม่ถอยมึงก็จะเอามันอีก ยิงพลังขึ้นเต่าใส่มึงก็ยังจะไป skill ใส่มันอีกคิกซี่
Oh my god
อะไรกันเนี่ยโอ้โหคิกซี่ไม่ยอมกลับด้วยคิกซี่จะเป็นผู้ปกป้องป้อมข้างบนของเราเอง
โห ไม่ต้องนะไม่ต้องนะไม่ต้องบวกนะเพราะว่ามันเยอะ
น่ายิงไม่โดน ขอคลิปหน่อยขอคลิปหน่อย
มันเวล5กันแล้วไม่งั้นนะเราเวลนำแล้วเนี่ย โคตรเชี่ย พลังแห่งการหิว เราต้องชนะนะเราต้องสู้ รู้ไหม
เดี๋ยวเว้ย
มันคุ้นๆนะคำเนี้ย
เรามีกำลังใจ
คำว่าเราต้องชนะเนี่ยคุ้นๆเนาะคุ้นไหม
ผมคุ้นอยู่
รู้ใช่ไหมหมายถึงใคร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหน้าเจ็บหน้า ต่อสักนิดชีวิตแจ่มใส ช้างนำ ได้
ไม่ได้นะเพื่อนมันมา
ชอบคน
อยา
อุ้ยจะหูจะตายแล้วคุณก๊อฟ
โอ้ยพี่โดนผลัก
น่าจะต่อ
มันจะตายหลายรอบแล้วนะตัวนั้นนะพี่บอกเลย
ลังเลไงเราลังเลไงต้องตัดสินใจเว้ย ขอ โอเค
มาเอา
เฝ้าป้อมแป๊บนึง
ได้ได้ได้โหเกมนี้มันในนี่ว่ะ
กลับไปมานะแป๊บ
มันตึงอ่ะ
เราลืมตั้งค่าของ FPS หรือเปล่าตั้งค่า FPS ของคลิปอะ
มันตั้งไม่ได้ใน iPhone อ่ะ
บวกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่ก๊อฟ
ไม่ได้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 หนีออกมาเฮ้ย
เกมมันเอาว่ะเฮ้ยไม่ได้แล้ว
โอ๊ย รู้ใช่ไหมว่า
เฮ้ยคีร่ามาแล้วไปเลย
รู้ใช่ไหมว่าเทนมันมีเกาะ
เอาเนี่ย
มาแล้วมาแล้วเอาเรื่องเนี้ยตัวเนี้ยต้องได้แล้วหืม
คีร่าไปเอาดิโหคีร่าไม่เอาเลยว่ะ
มันมี flicker อีก พี่มีฮิวอยู่นะบวกได้นะ
โหอะไรกันเนี่ย
แต่มันเยอะเกินมาแล้วนะมันเยอะเกินมาแล้ว
พี่ก๊อฟโดนในตุ๊กตาตุ่นตี
เออเอาเออช่างมันช่างมัน โหมันมีไอ้ตุ๊กตาเนี่ย
กูมันแข็งชิบหายเลยตัวเนี่ย
เอาตัวเอายิงยิงน้ำยิงยิงยิงพี่ต้องแทง โอ้ตายว่ะ ต้อง
อ้าว
ตายหมดเลย
โอ้แตก อะไรครับเนี่ย
เกม <laughs> เกมนี้คือยับ
อะไรครับเนี่ย
ถ้าเกมนี้เราชนะได้เกมนี้คลิปนี้จะเป็นอะไรที่แบบ
ลุง ลุงไอ้ลุงไอ้โมเลนเนี่ยเป็นตัวเปิดซีซั่นแรกเลย
แบบ
EP แรกเลย
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ตั้งใจตั้งใจไอตัวคีล่าเนี่ย
แล้ว เข้า EP 10 มันก็ยังพาแพ้เลยอ่ะ
มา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 
มันยังไม่แพ้เว้ยเราต้องชนะ
ใช่ใช่ไปดูเลนเลนด้วยนะโอ้โห น้ำได้ป้อมได้ป้อมบนได้จะดีมาก
กูยังไม่ได้แพ้แค่กูนั้นไม่ชนะ
โย แล้วเราก็เสียป้อมกลางเรียบร้อยรู้เปล่า
เออ
เอามังกรเลยไหม
ชี่แรปเปอร์ก็มา เอาเลยมังกรเลยต้องรีบเอาแล้ว ขำช็อตแรกว่ะ
พี่มี skill อยู่หนีได้แต่จังหวะหลังจากนี้ถ้าเราหนีได้เราต้องหนีนะเว้ย โอ้โห26ช็อตเมื่อกี้ด้วย แม่งอย่าเอาเทนเทนแม่งถึกเว้ย
เราได้ป้อมแล้วเราได้ พื้นที่แล้วนะเว้ยเราต้องเราได้พื้นที่แล้วได้ตัว
คีล่ามันเป็นตัวฟาร์มเหรอว้ายอะ
ได้ตัวฟาร์มพี่ก๊อฟมันจะลงไปแก้ไม่ได้นะเนี่ยถ้าเทนยังอยู่ด้านบน
เออ จะเอาเลยปะ
เอาเลยป่ะเอาเลย
มันไม่ได้มันลึกมันลึก คีซี่กูเปิด ulti หนีไอ้นี่อีกละ
มันมาแล้วนะมันมากันเต็มเลยอ่ะ
โอ้มันเยอะเกินว่ะ
โอ้ยเทนมาพี่ก๊อฟเทนมา
อืม พี่อยู่ไม่ได้ละ ถอยน้ำถอยถอย
เอาไม่มีกล้องนี่หว่า
วิ่งวิ่ง
ไม่ได้ดู
ตัวนี้แม่ง
เอ้า ตัววาร์ปหนี โอ้แย่เลยทีนี้
<laughs> แย่แล้วแย่แล้วโดนกดละ
นั่นเหมือนกรุงศรีอะแตกอะ
ใช่ แล้วป้อมบนเราโดนกดแล้วป้อมบนแตกแล้วต้องกันป้อมกลางอย่างเดียวแล้วเรา น้ำน้ำ น้ำมาเอาเร็วมาเอาเร็วอุ้ย
เอาอะไร ตัวอะไร เดี๋ยวเอ้ยพี่ก๊อฟเออได้แล้วนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออเทนอยู่ในป่าเทนอยู่ในป่า
เชดกลัวตายก็ไปนอนเอาแล้ว
เฮ้ย
มีปากมีเสียง
มา ใจแล้วว่ะ วิ่งโคตรไหว
มันด่าช้างเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ขอตัวนี้ขอตัวนี้ขอตัวนี้พี่ขอตัวนี้พี่ขอตัวนี้พี่ขอเออเนี่ยเอาต่อต่อต่อ
ไม่กลัวตายไม่กลัวตายไม่กลัวตายด้วยพี่บอกเลย
ขนาดมัน
ไม่กลัว
ขนาดจริงต้องต่อ
ไม่กลัว
ตาย
กลัวไหมล่ะกลัวไหมล่ะถ้ากลัวก็คงไม่ทำหรอก เชดเป็นไงล่ะเฮ้ยทีมเรามีมาหลอดด้วยนี่หว่า เพิ่ง
เมื่อกี้ใครพิมพ์นะเมื่อกี้มันใครตัวไหนพิมพ์นะ
คีซี่คีซี่คีซี่
เฮ้ยกลัวตายก็ไปนอน
ถ้าเรามันต้องถอยอ่ะใช่ไหมมันไม่ถอยมันก็ตายดิ
เออเอาเลย เอ้ยไม่เป็นไรวะได้มันบางๆอยู่นี่ไงสวย
ได้ปะ อย่างชอบเลยคีซี่
แรงเหมือนกันทำไมอ่ะปืนอะไรดาร์คชาโดว์เหรอบ้าเปล่า เอ้ยเรากลับมาควบคุมสถานการณ์แล้ว
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย โอ้ยค้างเลย
อ้าวยังไง เอาแล้วค้างช้างค้างอีกแล้ว
ยังไม่ง่วง เอาซะหน่อย เชด
โอ้โหดันหายแล้วเฮ้ยพี่ก๊อฟน้ำร้อยตุนไอ้ตุนไอ้ตุน
หนีไปหนีไป
แอบ
ถอยก่อนถอยก่อน
ตุนตีโคตรแรง
เต็มเลยน้ำระวังอย่าบวกเด็ดขาด
รอตัวฟาร์มมันมา
อยู่หลังพี่ไว้ถ้าจะบวกนะ น้ำต้องอยู่ยื้อเกมให้ได้อะเพราะว่าตัวน้ำเป็นตัวที่ยิงฟรีได้
พี่ก๊อฟไม่ไหวแล้วไม่ไหว
พี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหว โอ้ยพี่แหลก พี่แหลก
ไม่ไหวแล้วตัวฟาร์มมันมาช้าไง
พี่แหลกพี่แหลก ขอโทษแหลก
ตัวฟาร์มช้าว่ะ
เวนเอ้ย
เล่นบวกแต่ไม่เข้า ตัวฟาร์มแยกดันไง
ใช่ปะ
โอ้ยควายตั้งนานพวกมึงก็ไม่เข้ากัน
น้ำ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 
มาเข้ากันตอนคลิปหมดกูจะบ้าตาย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
คิกซี่ไปแล้ว
กิซี่บอกกลัวตายก็ไปนอน
มาเข้ากันตอนคลิปหมดก็งงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมันจะดันอย่างเดียวเลยว่ะ
อืม แล้วอย่าเอาเทนนะ มันไม่ตายเว้ยนั่นมาหลอดเอาแล้ว
โอ้โห
<laughs> กูอย่างชอบเลยว่ะ มันเอาก็ต้องเอาอะไม่เอาก็น้ำน้ำเอาตัวนี้เอาตัวนี้ เอาตัวบางเออเออ
ได้แล้ว
เอาอันนี้ต่อโอ้ตายว่ะพี่ตายว่ะ <laughs> พี่ตายเพราะไอหมีบ่อยมากเลย ถ้ามาหลอดตายหนีเลยนะ น้ำน้ำ ได้เหรอ
Run.
ไอ้น้ำวิ่ง
ไม่ได้พี่ก๊อฟมันวิ่ง
วิ่งเร็ววิ่ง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 ไอ้น้ำ ไอ้น้ำ
ไม่รอด
It was at this moment that he knew.
ไอ้คิซี่เอาคิซี่อย่า
He fucked up.
นี่ตกออกมาทำไมอ่ะ
โอ้คิซี่มันสุดยอดว่ะ
ได้มันอยู่กับคีร่า ได้อยู่
เอาสิเอาสิคีล่าโอ้โห เกมนี้พี่ทำอะไรไม่ได้เลย
อะไรวะเนี่ย กำลังไป
คีล่า เทนมันอึดนะมาช่วยเทนหน่อยเร็วไปยิงเทนหน่อย ยิงเลยทุกยิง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 ทุกอย่างที่มี
อุ้ยมันไม่ตายเลยนะเนี่ยมันโคตรอึดอ่ะ
น้ำพี่ไปช่วยไม่ได้พี่ต้องกันบ้านก่อน
เออตายสวย ดีอยู่ได้อยู่ตาเนี้ย
เอาป้อมกลางเอาป้อมกลางเอาป้อมกลาง
แป๊บนึงเติมเลือดแป๊บ
เคเคเค
เลือด
ต้อง
เหลือเท่าเนี่ย
ได้ป้อมกลางให้ได้ไม่งั้น late game เราแย่ คือมันจะถมป้อมเราง่ายไงถ้าเราไม่ได้ป้อมกลางอะ
เจอตี้กินงายปลอมตัวมาอะไรเงี้ยเหรอ
มังกรมังกรแมวมังกร
มันเอาอยู่เลยเนี่ยมันกำลังเอาอยู่
อุ้ยเนี่ยสวย
มันเอาอยู่เลย
สวย สวยเอาต่อเลยพี่ใช้พี่กดทุกอย่างที่มีเนี่ย สวย
ไอ้
เอาตัวบางนะ
โมเลนเกิดแล้ว
เอาแม่มเลยไหมล่ะอุ้ยระวังระวังเอาคีล่าถ้าเอาคีล่าได้เอาคีล่า
ไม่มีอันตีอะรออยู่อะ
อุ้ยสวย
อุ้ยนั่นตัวนั้นตัวใหม่ตายแล้วน่ะตัวใหม่มันต้องเล่นหน่อยละ
โอ้มันตายแล้วมันตายแล้วโอ้พี่ถอยก่อน
สวย
พี่อยู่ก่อนพี่ถอยก่อนนะ
ความแตกแล้ว
สวยรอก่อนได้ปะ
อุ้ยสวยสวยจังหวะเนี้ย คีร่าสวยมากคีร่าเขาสวยมากจังหวะเมื่อกี้ จังหวะนี้กอบกู้ชื่อเสียงของลุงโมเลนกลับคืนมาได้
กูว่าโดนเละมากอะ
ต้องอย่าพึ่งประมาทด้วยเราต้องอย่าพึ่งประมาทเห็นเราได้เปรียบแล้วเราต้องห้ามประมาทเกมนี้แม่งพลิกแพลงสถานการณ์ได้ตลอด
เฮ้ยมันมีคนเปิดไมค์นี่ว่ะ
ใครเปิด
เนี่ยโคลาซอนอะเสียดายมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราเปิดไมค์ไม่ได้ นอกเราอยากจะทำให้มันเปิดไมค์ได้เนาะ โอ้ยน้ำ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 อย่าเอาอย่าเอาเทนอย่าเอาเทน
มันตายหมดเลยน่ะตายเกลี้ยงอยู่แล้วน่ะโอ้น้ำตายว่ะ
น้ำหิวอะ
น้ำช่วยทีมได้เยอะอยู่เมื่อกี้คิวได้หลายตัวอยู่
เออแต่น้ำหิวเกิน
น้ำเปิดลำโพง มันพูดกันอยู่เลย
มันคุยกันเหรอ
คุยกันอยู่คุยกับไอคีล่ากับ คิกซี่อ่ะ
อยากคุยด้วยแล้วแต่ว่ามันไอ้นี่ เสียงมันจะสะท้อนครับไปปรับเสียงให้มันดีขึ้น ไม่เป็นไรเราตั้งใจเล่นก็พอละ บอกหน่อย บอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อย
บอกว่า
บอกว่าเราทำ YouTube
เฮ้ยจบได้นะเนี่ย
บอกหน่อยได้บอกได้ไหม
ไม่ได้ละ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เขาน่าจะรู้ต้องว่า ปิดลำโพงแล้วเดี๋ยว
สวัสดีครับช้างเอง
กูก็เมดมึงก็เมดไอ้เหี้ยโอ้โหโคตรเจ็บไอ้เหี้ย
ทุกคนได้ยินใช่ไหมครับ
เบาได้เบาเบาได้เบา
ครับได้ยินครับ
คือผมถ่ายทอดสด YouTube อยู่นะครับ
จริงเปล่า
ไม่ได้ล้อเล่นฮะล้อเล่นนั่นแหละฮะคือไม่ได้ถ่ายทอดสดครับจะขอเอาคลิปนี้ไปลง YouTube นะครับพอดีทำ YouTube อยู่
ครับครับได้ครับ
ครับไปตามดูได้ครับ
ช่องอะไรครับ
อ่า
Water Change ครับ Water Change Water Change ครับ
ก๊อฟครับ ก๊อฟพฤกษณชนครับไปตามได้
เอาเนี่ยบวกบวกบวก
เฮ้ยหิวว่ะหิวว่ะเฮ้ยหิวว่ะเอาว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเทนระวังเทนนะ
เฮ้ยเอาว่ะโอ้
โอ้ยเทนมันอึดนะ
ตายแล้วเว้ยสายชาร์จหายตายแล้ว
โอ้ปิดไมค์ดีกว่าไม่ไหวแล้ววุ่นวาย <laughs> ได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
ทำไมเราต้องบอกเขาด้วยเนี่ย ช่องอะไรนะ
Water Change Water Change
มีบอกเขาไปด้วยชอบชอบชอบ
ได้ได้ จัดการ
ขอบคุณนะครับ
พิมพ์ให้ด้วยพิมพ์ให้ด้วย
โอ้ชื่อน้ำพิมพ์ยากไม่เอาอ่ะ
ไม่เป็นไร ช่องน้ำก็หาไม่เจออยู่แล้วล่ะ
เข้าไปกด dislike แน่เลย
โอเค
น่ารักละ
ไอ้ตั้งไงไอ้ตั้งแต่ลิงตัวก่อน
ไอ้น้ำจะเปิดน้ำมันสะท้อน อ้ายหนีก่อน
พวกพี่มาด้วยกันใช่ไหมครับพี่ พวกพี่มาด้วยกันใช่ไหม
เอ้ยเทนมันหลงหลงเทนมันหลงเทนมันหลงเทนมันตายก็ทำอะไรไม่ได้แล้วบอกเลย
เอาดิเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเทนแม่มเลย
โอ้โหยืนตีแทง
เนี่ยพอตัวเทนตายปุ๊บผมทำอะไรไม่ได้แล้ว
เอ้ยเอ้ยเอาแล้วจังหวะนี้
เป็นไงอุ้ยช้างมาว่ะ โอ้ยไม่ต้องแล้วมั้งโถมเลยก็ได้มั้งเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเข้าเลยเข้าเลย
โหชนะแล้ว เอาเลยเนี่ย
เอาเนี่ยเอาตายเอามึงอะไรของมึง
เอาเหลือแต่หมีแล้วจบที่เจ้าทุกคน
ตายจบ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอยู่ในทีมเรา
ขอบคุณทุกคนมากครับไปตามด้วยนะครับ
เขาไม่ได้ยินเสียงน้ำเว้ย
อย่างชอบ เหรอ
เออ
น้าไม่ได้เปิดไมค์ในโทรเกมเปล่า
เปิดแล้ว
ทำไมไม่ได้ยินนะ
ไม่รู้
แต่เขาได้ยินของพี่เพราะเขาถามพี่ใช่ไหม
ใช่ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า
ขอบคุณครับ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนตัดได้หรอยังไม่ได้ดูสกอร์
คลิปหนึ่ง
ไอ้นี่เลย
27 นาที
โอ้ขึ้นแพททินัม
27 นาทีเลยอ่ะ
ทีนัมสามใช่ไหมพิทินัมไอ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 นี่คือทินัมสามใช่ป่ะ
อืม
MVP โอ้โห MVP ได้เป็นไอ้นี่ว่ะโมเลนมา
โอ้โหกอบกู้ชื่อเสียงของโมเลนขึ้นมานั่นเอง
อืม MVP กดไลค์ทุกคน กดไลค์คิซซี่ได้อย่างชอบเลย
ชวนเขามาเล่นไหม
ง่วงก็ ง่วงก็ไม่รู้ โอ้ยดูดูนี่ก่อนดู stat ก่อนโอ้โหน้ำค่า13ตัวเลยอ่ะ คนนี้มันโหดจังเลยอ่ะ
บอกแล้ว มากอบกู้
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับทุกคนขอบคุณมากครับ